สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดเพื่อนนะครับในช่วงเช้าของเรานะครับ ก็มาพบกับพี่ๆสมาชิกอีกแล้วนะสำหรับช็อตเด็ดในช่วงเช้านี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับพี่นะครับในเช้านี้หนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุดในหน้าพระที่ต้องใช้คำว่าสวยแน่นอนนะนะสวยเดิมแบบเร้าใจเลยพี่เนี่ยพี่ใดที่สนใจองค์ไหนพี่นะสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยพี่นะครับพร้อมรับสายเสมอ ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในคลิปคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับเดี๋ยวนี้ในเช้านี้นะครับได้หน้าพระแบบไหนมาบ้างนะครับ รับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่าพี่นะครับรายการแรก นะครับพี่รายการแรกนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเลยดีกว่านะครับเนื้อผงครับพี่นะครับดูเนื้อได้เลยพี่นะครับเป็นเนื้อผงนะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐพี่หน้าตาสวยหน้าตาเดิมนะพี่นะนะครับ คือจริงๆเลยพระแบบนี้เป็นพระที่ธรรมชาตินะพี่นะนะครับเนื้อแดงนะครับเออเนื้อแดงด้วยพี่ด้านหลังเป็นตัวยันยันเดียวกับเหรียญเลยนะครับหลังเหมือนหลังเหรียญเลยพี่เอาสามร้อยพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่นะครับรายการแรกนะครับจัดแบบมิติองค์พระนี่บอกคำเดียวเลยว่านะครับเร้าใจยิ่งนักสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับ อ่าซุ้มกอครับพี่นี่เป็นซุ้มกอเนื้อชินนะครับมีคราบทองแบบว่าเขาเรียกอะไรทองเดิมอ่ะนะครับนะบางๆเบาๆครับพี่นะครับให้อารมณ์ให้ความเก่าและความคลาสสิก นะครับนะอันนี้เป็นเนื้อชินพี่ เนื้อชินนี่เนื้อเขาสวยนะนะครับอ่าเนื้อชินนี่ไม่ใช่ธรรมดานะเนื้อชินเนื้อเขาสวยนะ เนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติครับพี่นะซุ้มกอเนื้อชินคราบทองยังอยู่เลยพี่สามร้อยบาท นี่ครับสามร้อยแล้วก็สมเด็จครับพี่นะครับองค์นี้นะ โอ้โหดูเนื้อเนี่ยนี่สมเด็จวัดระฆังครับพี่นะครับเขาเรียกว่าเอ่อเนื้อก้นคกนะครับนะเนื้อแก่มวลสารครับพี่นะครับเนื้อก้นคกนะ เนื้อแก่มวลสารสมเด็จวัดระฆังครับพี่วัดระฆังจะแก่มวลสารนะครับไม่ใช่แก่ปูนนะแก่มวลสารเลย นะส่วนมากจะเป็นแก่มวลสารอกกระบอกนะครับสวยครับพี่คราบแป้งเดิมนะครับพิมพ์สวยคมชัดลึกด้านหลังครับพี่นะครับเม็ดมวลสารมาเป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับได้สวยได้เดิมและธรรมชาตินะครับผมเอา เอาห้าร้อยบาทนะครับองค์นี้พี่นะขอห้าร้อยบาทนะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่านะครับอันนี้จะเป็นขุนแผน นะครับหลวงพ่อโหน่งคลองบาดาลครับพี่นะครับหลวงพ่อโหน่งพี่นะนะครับขุนแผนหน้าค่ายนะครับหลวงพ่อโหน่งโอ้ยพระสวยพี่พระสวยพระเดิมนะครับอ่าพระสวยพระเดิมครับพี่เอาสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อโหน่งสามร้อยบาทนะครับนะพ่อโหน่งพี่นะนะครับไปกันต่อนะครับองค์ต่อไปสำหรับองค์ต่อไปนะครับเอาเป็นองค์นี้เลยนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่นาคนะครับอันนี้จะเป็นเอ่อหล่อสมเด็จผู้จารย์โตนะครับนะหลวงปู่นาคสร้างนะครับนะหลวงปู่นาคสองสี่เก้าห้านะครับมีปีเก้าห้ากับปีสองห้าร้อยไหม อันนี้น่าจะเป็นปีเก้าห้าครับพี่นะหล่อโบราณต้องขออนุญาตใช้คำว่าเขาหล่อเดิมอะนะครับหล่อเดิมหล่อธรรมชาตินะครับองค์นี้เป็นหล่อโบราณของหลวงปู่นาคครับพี่นะวัดระฆังนะนะครับหลวงปู่นาคครับพี่โอ้โหรอยตะไบแบบเขาเรียกตะไบแบบกินใจเลยพี่นะครับเอาสามร้อยบาทนะครับปู่นาคสร้างนะพี่นะนะครับ รูปหล่อแล้วก็องค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อเขียนนะพี่แล้วเหรียญเดิมจริงอะพี่ดูพื้นผิวดิแล้วเหรียญหลวงพ่อเขียนนะพี่แนวพ่อเขียนอ่าเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเสาห้านะครับเส้นขนแมวไม่ต้องพูดถึงครับพี่นะครับไม่ลงกล้องยังมองเห็นเส้นขนแมวเลยพี่นะครับไม่ต้องส่องยังเห็นเส้นขนแมวเลยนะครับเส้นขนแมวนี่แหลมคมมาก นะพี่พี่เส้นขนแมวนี่แหลมคมมากเอาห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อเขียนเนี่ยพี่นะเหรียญเสาห้าเหรียญยังสวยอยู่พี่นะไม่ช้ำเลยพี่เฮ้ยคลาสสิกเหลือเกินห้าร้อยบาท นะครับห้าร้อยบาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จหลังกระดานนะครับสมเด็จสองคอง นะครับพิมพ์ใหญ่ฝากกรุนะครับนะองค์นี้จะเป็นวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่ฝากกรุนะ นี่คือวัดระฆังนะครับด้านหลังหลังกระดานเนี่ยพี่นะครับโอ้โหกระดานนี่กุยังติดอยู่เลยพี่นะครับสองคองสองคองเอาสามร้อยบาท นะครับสมเด็จสองคองเอาไปสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของเอ่อพระบรมธาตุนะครับณเมืองชัยยา นะครับพี่ๆที่ไหนเอ่ยนะครับเหรียญแท้แลดูง่ายแบบนี้นะครับพระบรมธาตุเมืองชัยยานะครับ เหรียญเมืองชัยยานะครับซึ่งเป็นเหรียญเก่าเก็บนะครับซึ่งแบบนี้อาจจะเป็นแบบว่าเหรียญพื้นที่นะครับซึ่งผมก็ไม่มีความรู้ความสามารถนะครับคือถ้าเป็นพระพื้นที่พี่ๆท่านใดก็จัดได้จัดเลยพี่ราคาเบาหวิวห้าร้อยบาท นะครับห้าร้อยบาทแล้วองค์ต่อไปนะครับนี่องค์นี้เป็นจริงๆองค์นี้เป็นพระปิตานะครับเนื้อผงคุกรักครับพี่นะครับคล้ายๆหลวงพ่อแย้มวัดด่านสำโรงอ่ะประมาณนี้นะอ่าประมาณนี้นะด้านหลังรอยนิ้วมือครับพี่นะพ่อแย้มวัดด่านสำโรงประมาณนี้นะครับก็เป็นพระปิตาเนื้อผงคุกรักครับพี่นะครับลงรักไว้เอาสามร้อยพี่นะเบาๆไปนะครับพ่อแย้มพ่อเชยประมาณนี้นะทรงแบบนี้นะครับก็ลองพิจารณาช่วยกันนะครับสามร้อยบาทเบาๆพี่นะครับอ่าสามร้อยบาทแบบเบาๆพี่นะครับโอ้ต่อไปนะครับนี่เลยนะครับโอ้โหรูปหล่อเนื้อเหลืองอมเขียวแบบนี้พี่นะครับสามชายครับพี่พิมพ์ขี้ตานะครับขี้ตาสามชายเนื้อแบบว่าเนื้อสวยครับพี่นะครับดูเนื้อแล้วกันนะดูริ้วรอยดูเนื้อดูธรรมชาตินะครับนี่คือหลวงพ่อเงินหล่อโบราณครับพี่นะครับรอยแทงเห็นไหมแทงบุ้งแทงตะไบนะครับเม็ดผดเม็ดเดือดนะครับสวยจริงๆพี่พระได้ธรรมชาติและพระได้เดิมขอห้าร้อยบาท นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาราคาห้าร้อยนะครับไม่มีหรอกนะครับลองไปดูได้เนื้อแบบนี้นะไม่มีแน่นอนนะครับราคาห้าร้อยไม่มีอีกแล้วนะครับอ่าองค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นหลวงปู่บุญครับพี่ ปลกโพหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับเนื้อนี่ด้านในนี่แห้งไหมล่ะนะครับเนื้อด้านในนี่แห้งเลยพี่นะครับหลวงปู่บุญนะรอยจานด้านหลังจานเดิมครับพี่จานเดิมจานธรรมชาตินะครับเอาสามร้อยบาทนะครับพระเนื้อดินซึ่งเนื้อดินพิมพ์นี้นะครับต้องอาศัยถามพี่ๆสมาชิกนะครับคล้ายๆเป็นขุนแผนตอนแรกผมนึกว่าเป็นขุนแผนใบพุทรานะนะครับไม่ใช่ซะแล้วนะครับอ่าไม่ใช่ซะแล้วนะครับนะพิมพ์ก็นะครับออกจะคล้ายๆแต่ไม่ใช่นะครับโอ้โหด้านหลังครับพี่ดูด้านหลังเนี่ยร่องรอยลายนิ้วมือในการกดพิมพ์นะครับชัดเจนและธรรมชาติครับพี่สามร้อยบาท นะครับสามร้อยเหรียญหลวงพ่อเดิมเนี่ยตะกั่วรองพิมพ์เนี่ยนะครับเหรียญรองพิมพ์เลยเดิมๆเลยพี่นะครับพี่ดูพื้นผิวก่อนสังเกตจากพื้นผิวองค์หลวงพ่อก่อนนะครับว่าอันนี้เขาเชื่อมใหม่นะเขาเชื่อมใช้เนี่ยรอยห่วงเนี่ยเขามาเชื่อมใหม่เชื่อมแขวนเนี่ยพี่นะครับห่วงน่าจะขาดอ่ะผมดูท่าแล้วอ่ะอ้าวห่วงน่าจะขาดอ่ะพี่นะครับสองสี่แปดสองนะพี่นะตะกั่วรองพิมพ์นะครับรองพิมพ์เหรียญนะเอาห้าร้อยบาทนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะพี่สองสี่แปดสองเหรียญยอดนิยมนะ ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทนางพระยาครับพี่นะครับเอานางองค์นี้นะพี่นะนับเนื้อดำซะด้วย เนื้อดำเนื้อแกร่งเป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับนางพญานะพี่นะนับเนื้อดำเนื้อแกร่งและเป็นพิมพ์เข่าโค้ง ร่องรอยลายนิ้วมือครับพี่ เห็นไหมร่องรอยเลยโอ้โหเข่าโค้งเนื้อสวยแบบเนี้ยพี่เขาเรียกเนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติเนี่ยเนี่ย นะครับเข่าโค้ง เอา สามร้อยบาทนะครับนางพญาเข่าโค้งสามร้อย นะครับองค์นี้ออกของของครับพี่เป็นเนื้อผงคุกรัก นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะพี่ๆได้ดูอ่าแกะพี่ๆได้รับชมดีกว่านะครับเป็นคลองของเนื้อผงคุกรักครับพี่มีในระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไปพิมพ์ดูได้เลย นะครับเนื้อผงใบลานนะครับออกวัดคลองขอมพิมพ์นี้เลยพี่เป็นพิมพ์รัศมีด้านหลังรอยจานชัดเจนเลย สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญอันนี้น่าจะเป็นเหรียญของพิษณุโลกพี่ขอบก็บอกนะนี่ ขอบก็บอกนะจ๊ะพี่จ๋านะครับเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วครับพี่นะชีราชนะครับพิษณุโลก ชินราชพิษณุโลกนะ เก่าเดิมธรรมชาติดีจังเลยพี่ เดี๋ยวเออเก่าเดิมธรรมชาติดีจังเลยพี่ เอา สามร้อยบาทนะครับอยากขายนะครับพี่พี่จ๋าอยากขายสามร้อยบาทนะครับนี่ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระชัยนะพี่ครับหลวงพ่อสุดวัดหนองหวาย พระชัยหลวงพ่อสุดวัดหนองหวายสายเหนียวน่าจะรู้จักกันดีครับพี่สายใต้วัดหนองหวายนี่ขึ้นชื่อเลยพี่แนวเรื่องสายเหนียวนะพี่พี่น่าจะมองกันออกนะครับนี่คือหลวงพ่อสุดวัดหนองหวาย นะครับหลวงพ่อสุดวัดหนองหวายครับพี่ หนองหวายเอาสามร้อยนะพ่อสุดนะสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็ซุ้มกอ ซุ้มกอนี่ก็ต้องบอกคำเดียวเลยว่าลึกมากลึกถึงลึกที่สุดครับพี่นะว่าพี่กุลนะครับอันนี้เป็นกรุพี่กุลนะ แร่มะขามตรงช่วงอกนี่แวววาวมากน้ำเพิ่มแร่มะขามนี่นะมาเป็นจ้ำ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 เลยจ้ะพี่นะมาเป็นจ้ำเลยจ้ะพี่จ๋านะครับสวยเดิมธรรมชาตินะครับซุ้มกอเนี่ย ก็ไม่ใช่พระทั่วไปไงเนี่ยจัดการให้เช้าเช้าสามร้อยบาทนะครับซุ้มกอซุ้มกอจัดไปแบบสามร้อยนะครับอ่าซุ้มกอแล้วก็ยอดขุนพลเลยดีกว่าทรงพลนะพี่นะอ่าเป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่ นี่ทรงพลใหญ่ดูเนื้อนี่อันนี้แกะออกจากกรอบพี่นี่รอยกาวยังอยู่เลยเห็นไหมเห็นรอยกาวเนี่ยแกะออกนะครับคือเราอยากเห็นอยากให้พี่ๆเห็นข้างๆไงนะครับว่าทรงพลใหญ่ของเรานี่มันสุดยอดขนาดไหนนะครับเออพิมพ์เอย เอ่อการกดพิมพ์เนี่ยหูคมไหมใช่ไหมหูคมไหมเนื้อพระเป็นแบบไหนนะครับได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาติไหม ได้ดูเนี่ย โอ้สวยจริงพี่ เอา เอาไปห้าร้อยนะครับเบาๆไปห้าร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นวัดอาจจะเป็นวัดโครงหรือวัดพับเนี่ยนะครับเออเนี่ยดูเนื้อดิ เอาห้าร้อยบาทนะครับดูเนื้อได้เลยเนี่ย เนื้อแบบนี้ไม่ไม่ต้องกลัวพี่มันไม่มีครับทั่วๆไปนะครับทั่วๆไปเนื้อเก่าทำไม่ได้นะครับจะให้เนื้อเก่าแบบมีอายุเลยทำไม่ได้นะครับนอกจากเอาไปเคลือบนู่นเคลือบนี่ได้จะให้เนื้อเก่าแบบว่ามีอายุยากนะครับอันนี้ชัดเจนพี่น่าจะประเมินกันได้ นะครับพี่ๆมีฝีมืออยู่แล้วน่าจะประเมินกันออกนะครับว่าองค์นี้มันไม่ใช่ทั่วไปเอาห้าร้อยบาทนะครับวัดพระพิมพ์สมาธิครับพี่นะครับห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทโหองค์นี้สวยจัดพี่นะครับเนี่ยองค์นี้รุ่นสองแล้วพี่พ่อเต๋พ่อเต๋แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดูเนื้อได้เลยพี่นะครับองค์นั้นหน้าเหมือนมันเคลือบแรกไว้นะครับเหมือนคล้ายๆโรงแรกเหมือนปากน้ำอะนะครับเคลือบอ่าเขาเคลือบไว้นะพี่นะครับเพื่อรักษาพื้นผิวพระไว้นะครับแล้วดูด้านหลังในตัวตอกเนี่ยหลวงพ่อเต๋เนี่ย โหอย่างชัดนะครับครับอย่างชัดครับพี่ เอา เอาห้าร้อยนะครับเอออย่างชัดครับพี่เอาไปห้าร้อยนะครับเช้าเช้านะพี่นะนะแบ่งกันไปเลยนะครับอ่าแบ่งกันไปเลยแล้วก็องค์นี้พ่อแดงครับพี่พ่อแดงพ่อเจริญนะครับผิวหิ้งอยู่แล้วนะผิวเขาเดิมอยู่แล้วพี่เห็นไหมแห้งขนาดนี้นะครับมันมันมันทำไม่ได้นะครับนอกจากจะปัดสึกให้มันมันๆนะครับอันนั้นได้แต่จะทำแห้งๆก็ทำยากนะครับอ่าแห้งนี่ทำไม่ได้นะครับเพราะพระแขวนพระใช้งานจริงสามร้อยครับพี่นะพ่อแดงพ่อเจริญ สามร้อยบาทนะครับพระกิ่งอันนี้มีกิ่งด้วยนะลั่นด้วยนะเนี่ย คลิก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 เลยพี่ นะครับเป็นพระกิ่งดีดน้ำมนต์ นะครับอันนี้จะน่าจะเป็นของอ่าเจ้าคุณนอหรือเปล่าพี่นะพระกิ่งดีดน้ำมนต์นะวังกระโจมป่ะใช่ไหมออกวัดวังกระโจมไหมพระกิ่งดีดน้ำมนต์นะ เอาห้าร้อยพี่น่าจะเป็นวัดวังกระโจมเจ้าคุณนอเสกนะ นะครับพระกิ่งเจ้าคุณนอพี่พิมพ์เข้าไปดูได้เลยวัดวังกระโจมนะครับน่าจะเข้าใจกันนะครับน่าจะเข้าใจพี่เอาห้าร้อยบาทนะครับเนี่ยแท้ๆนะพี่นะครับไม่จัดเหรอนะครับแท้ๆเนี่ยพี่ไม่จัดเหรอนะครับแล้วก็นางพญานะครับองค์นี้ก็สวย นะครับเป็นพิมพ์สังกตินะครับพิมพ์สังกติซึ่งก็อยู่ในเลี่ยมอยู่แล้วนะครับเห็นดูง่ายเลยไหมล่ะเนี่ยดูดิดูแขวนดูใช้ดิอันนี้เขาแขวนเขาใช้งานจริงนะครับเอาห้าร้อยบาทนะครับนางพญาพิมพ์สังคตินะครับเม็ดกรวดนี่รอยมาให้เห็นอย่างเด่นชัดเลยนะครับนะรอยให้มาได้เห็นอย่างเด่นชัดเลยพี่นะครับได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาติ นะครับองค์นี้เอา เอาห้าร้อยบาท นะครับห้าร้อยบาท องค์นี้น่าจะเป็นอาจารย์แจ๊ะนะครับหน้านกคู่นะครับสองสี่เจ็ดเจ็ดสองหรือเจ็ดสี่ประมาณนี้นะนี่ดูเนื้อดิ เนี่ย เนื้อมันโกหกไม่ได้ นะครับหน้านกคู่ก็พี่อาจารย์แจ๊ะ นะครับเป็นพิมพ์หน้านกคู่นะครับมันโกหกกันได้ไงเนื้อเนื้อก็ฟ้องอยู่แล้วอ่ะเนี่ยเนื้อใช้งานจริงเนื้อหลวงพ่อเงินบางคานนะพี่เนื้อแบบเนี้ยเดี๋ยวดูก้นเนี่ยนะ เนี่ยเนื้อหลวงพ่อเงินพี่เนื้อไม่ใช่แบบว่าไปหล่อใหม่นะครับมันคนละมันคนละแบบกันเนี่ยหลุมกวดเนี่ยดูการหล่อดิ นะครับแต่อันนี้คือเขาใช้งานหน่อยนะครับเอาเก้าร้อยบาทนะครับจันแจ๊ครับพี่หน้านกฮูกดูง่ายสองสี่เจ็ดกว่าไม่มั่นใจว่าเจ็ดสี่เจ็ดสองหรือเจ็ดอะไรนี่แหละนะครับเพราะบางทีจำพศไม่แม่นนะครับจำพศไม่แม่นแต่รู้ว่าเป็นหน้านกฮูกพิมพ์เข้าไปดูได้เลยพี่พ่อโตบางกระทิงครับพี่นะครับอันนี้เป็นหลวงพ่อโตบางกระทิงนะ นี่บางกระทิงชัดเจนนะ นะครับพี่พี่นี่คือบางกระทิงที่มีความชัดเจนนะ เอาไปใช้ได้เลยพี่ดูการเลี่ยมเนี่ยเลี่ยมอย่างน้อยต้องมีอายุแน่นอนนะครับคือเขาใช้เขาแขวนเนี่ยนะครับเราก็เข้าใจแหละนะครับพอหลวงพ่อโตบางกระทิงนี่พุทธคุณนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่นะครับพุทธคุณหายห่วงนะครับเออภาพหลักไม่กี่ไม่เท่าไหร่หรอกไม่แพงหรอกพี่แต่โหพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงพี่พึ่งพาได้เลย นะครับพี่พี่จ๋าพึ่งพาได้เลยเอาห้าร้อยพี่เนี่ยดูง่ายๆได้เดิมๆแบบเนี้ยเอาห้าร้อยบาทนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดอยากได้ไว้ใช้พุทธคุณนะครับเราแบ่งปันให้ นะครับเราแบ่งปันให้อันนี้เป็นเหรียญเหรียญพระแก้วนะครับนะเออเหรียญพระแก้วมรกตครับพี่นะครับดูเนื้อดูร่องรอยการใช้ดิอาจจะช้ำหน่อยแต่โหพี่เอ้ยอร่อยเหลือเกินนะครับอ่าช้ำหน่อยอร่อยเหลือเกินนะครับดูเนื้อได้นะครับดูเส้นขนแมวยังวิบวับวิบวับวิบวับอยู่เลยพี่สวยนะ เอาห้าร้อยบาทนะครับอันนี้จะเป็นพระแก้วมรกตครับพี่นะครับไม่ได้แกะจากเลี่ยมเลยเดิมๆเลยเอาไปห้าร้อย นะครับห้าร้อยบาทแล้วก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญของ อันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อน้อย นะครับอ้าวเหรียญหลวงพ่อน้อยครับพี่ดูดิ ดูดีดูเดิมดูธรรมชาตินะครับหลวงพ่อน้อยนะวัดธรรมศาลาครับพี่ปีศูนย์เจ็ดนะครับพระแบบนี้ ยังไงก็ไม่ปล่อยให้หลุดมืออยู่แล้วนะครับเอาไปเก้าร้อยบาทสวยกริบ ราคาเก้าร้อยซื้อได้แน่นอนนะครับราคานี้นะซื้อได้แน่นอน หลวงพ่อน้อยนะครับปีศูนย์เจ็ดธรรมศาลาเก้าร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดก็เหมือนกันครับพี่นะครับดูเนื้อว่านเนี่ยไข่อ่าเขาได้อะไรขี้ยุง ขี้ยุงคาบน้ำว่านเอยไข่เอยนะครับนะอันนี้ต้องใช้คำว่ายุงเป็นฝูงนะครับในยุงตัวเดียวขี้ขนาดนี้ไม่ได้นะครับต้องยุงเป็นฝูงพี่นะครับโอ้โหมาเป็นฝูงดูดินะครับสวยนะครับนะเนื้อว่านเดิมด้วย เอา เอาเก้าร้อยได้ไหมนะครับ เอออันนี้แบบราคาแบบกระซิบกระซิบเลยนะเก้าร้อยบาทนะครับใครไวใครได้นะนะครับใครที่เล็งไว้นะครับอย่าเล็งอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวไม่ทันเขานะ <laughs> เล็งอย่างเดียวนี่ไม่ทันเขานะองค์นี้พี่นะครับเนื้อเงินครับพี่นะครับหลวงพ่อโสธร โอ้โหพี่ หลวงพ่อโสธรครับพี่นะเป็นยาน้ำเงินนะครับยาน้ำเงินโอ้โหนี่เนื้อเงินเนี่ยดูเนี่ย นะครับเออเนื้อเงินเนี่ย นะครับนี่เนื้อเงินนะ นี่เนื้อเงินนะจ๊ะพี่จ๋านะครับหลวงพ่อโสธรกริบเลย เนื้อเงินเอาเก้าร้อยโอ้โหราคาเก้าร้อยเนื้อเงินนะครับหวาดเสียวเหลือเกินนะครับหวาดเสียวจะมีคนปิดนะนะครับเอามาแบ่งปันให้นะครับองค์นี้จะเป็นบางขุนพรหมครับพี่นะครับองค์นี้น่าจะเป็นกรุใหม่นะครับพี่ดูคราบกรุดิ เป็นไงเป็นชั้นชั้นชั้นคราบฟองเต้าหู้นี่ไงนี่ฟองเต้าหู้มาเดิมๆเลยนะครับเออฟองเต้าหู้แล้วคราบไข่เป็นไงเป็นชั้นชั้นชั้นเลยไม่ได้ดูดิ มันโกหกกันไม่ได้นะครับหน้าพระก็เห็นกันอยู่เนี่ยนี่คราบกรุเนี่ย เนี่ยพิมพ์ใหญ่นะ ห้าร้อยบาทนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนะเออพิมพ์ใหญ่เอาไปห้าร้อยบาท นะครับพิมพ์ใหญ่ห้าร้อยต่อเนื่องเลยพี่นะครับรูปหล่อองค์นี้ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะ เนี่ยดูดิ โอ้จีวรอย่างพริ้วนะครับพี่พี่จีวรอย่างพริ้วนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับพี่พี่ดูเนื้อได้เลยนะครับพี่พี่ดูเนื้อได้ช่อเดิมไหมล่ะเนี่ยดูช่อเนี่ยอ่าข้างๆช่อจะเป็นเม็ดเดือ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 ดนะพี่นะนี่หล่อโบราณจริงๆนี่ครับพี่นะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนี่ย อู้เข้าพิมพ์เข้าฟอร์มเข้าธรรมชาติเลยอะเอาห้าร้อยบาทนะครับลูกดอกพระเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ องค์นี้แบบโอ้ยองค์นี้เป็นเกศบัวตูมแล้วเนื้อสวยมากพี่ดูเนื้อเนี่ย องค์นี้เขาลงรักปิดทองไปนะพี่ดูในซอกเนี่ยนี่เห็นในซอกไหม องค์นี้ผมจะบอกพี่ๆว่านี่คือวัดระฆังนะครับ นี่คือวัดระฆังนะเจ้าของเดิมน่าจะลอกรักออกเป็นเกศบัวตูมครับพี่เกศบัวตูมเป็นพิมพ์ที่มีความอ่อนช้อยมีพุทธศิลป์ที่ ที่พิถีพิถันที่สุดยอดเลยพี่นะครับองค์นี้มีรอยเส้นแตกตรงจักรแร้ด้วยเห็นไหมเนี่ยซอกรักแร้มีเส้นวิ่งขึ้นไปเห็นไหม คือเป็นพระที่ทรงพุทธศิลป์นะแล้วเปี่ยมไปด้วยพุทธคุณครับพี่และนานๆเราจะเจอนะ เนี่ยดูดิเห็นไหมเนี่ยดูรอยแตกเนี่ยเขาเรียกว่าแตกเป็นรายชามสังคโลกนะที่เขาเรียกว่าแตกเป็นรายชามสังคโลกรอยปูไต่รอยเหนือโดนต้องครบ เอาเก้าร้อยบาทนะครับเกศบัวตูม บัวตูมมาไปเก้าร้อยอันนี้ครับพี่นี่เจ้าของไปล้างมาเนี่ยแหนบเออนี่ดูนี่อันนี้เป็นหลวงพ่อหอมนะแหนบเออเป็นหลวงพ่อหอมเป็นเนื้ออะไรพี่ดูเนื้อดิเจ้าของเอาไปล้าง นะครับเออเป็นเป็นเป็นงอแก่หรือเป็นกระพี้งาหรือเป็นอะไรอ่ะเนี่ย เจ้าของไปล้างมาพี่แต่พิมพ์พระสวยมากนะคมกริบเลยการแกะเขาอะเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อหอมมาพี่วัดชากหมาก เอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับหลวงพ่อฉุยอันนี้เดิมแน่นะพ่อฉุยนะพ่อฉุยนี่ขึ้นเกล็ดก็ดีแหละความแห้งอ่ะเนี่ยพี่ดูเนื้อเขาดินะพ่อฉุยวัดคงคารามก็พี่หนึ่งในห้าเบญจภาคีพระเหรียญนะ นะครับซึ่งหายากมากขอบกระบอกด้วย เออขอบกระบอกไม่ใช่ขอบปั๊มขอบอะไรนะขอบกระบอกเลย นะครับและเนื้อเหรียญนี่ถึงด้วยพี่อ้าวและเนื้อเหรียญดูรอยแขวนนี่ยืดๆเลยเนื้อเหรียญถึงด้วยพี่นะครับเอาเก้าร้อยพ่อฉุย หนึ่งในห้าเบญจภาคีพระเหรียญนะ เอาเก้าร้อยบาทนะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้เป็นเหรียญนะครับซึ่งเป็นเหรียญรอยเท้า นะครับซึ่งเป็นเหรียญรอยเท้าครับพี่นะครับแล้วก็จะมีเอ่อพระอัครสาวกนะครับ เนี่ยจริงๆเลยเหรียญแบบนี้เราเราไม่ได้เจอแน่นอนพี่นะเป็นเหรียญที่เขาเก็บนะครับนะเขาเก็บสะสมนะครับต้องขออนุญาตใช้คำว่าเป็นเหรียญที่เขาเก็บสะสมกันจริงๆครับพี่ เอาห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับหลวงปู่บุญสะดุ้งกลับนะครับโอ้โหแล้วเนื้อขาวด้วย สะดุ้งกลับเนื้อขาวนะครับเนื้อขาวเป็นเนื้อที่มีความเขาเรียกว่าความเป็นเอกลักษณ์ของขององค์พระ นะครับเออเป็นมันมีความเป็นเอกลักษณ์ขององค์พระครับพี่นะครับซึ่งทั่วๆไปเราไม่ได้พบเจอพี่ นะครับมีไหมล่ะอย่างเงี้ยนะครับราคาแบบเบาๆไม่มีแน่นอนนะครับสะดุ้งกลับใครก็ดูเป็นนะ แล้วพระคมกริบเลยอ่ะ เอาห้าร้อยบาท ถ้าจะไปใช้พุทธคุณนะพี่นะใครไวใครได้ นะครับอ่ะใครไวใครได้ครับพี่ถ้าจะไว้ใช้พุทธคุณนะแบ่งเลยนะครับช่างใช้คำนี้ แล้วก็อีกสามสี่รายการนะครับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อปานเนี่ยนะครับองค์นี้ขี่ปลา เนี่ยดูเนื้อได้เลยเนี่ยเห็นไหมดูดูขี่ปลาเนี่ย เนี่ยอุดยังอยู่แล้วมวลสารที่อุดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เอียงให้ดูพี่นะพระเราได้เดิมๆนะพี่นะในช่วงเช้าอ่ะนะว่าเราได้เดิมในช่วงเช้าเราเล่นให้เลยไงนะครับไม่มีกั๊กครับพี่ผมจัดให้ผมจัดให้ตลอดนะครับได้มาปุ๊บผมจัดให้เลย นะครับเผื่อพี่ๆท่านใดที่เขารอดูอยู่นะครับผมก็เลยจัดให้เลยเอาห้าร้อยเนี่ย นะครับห้าร้อยแล้วก็ พระรอดนะครับพระรอดต้องแกะกรอบไงนะครับเนี่ยได้มายังไม่ได้แกะดูเลยพี่นะดูดิ ใส่เหมือนตลับพุกด้วยเนี่ยแล้วดูความคมของพระรอดเนี่ย นะครับเอออาจจะมีบิดมีเบี้ยวนะครับองค์นี้เป็นมหาวันนะเดี๋ยวผมแกะพี่ๆได้รับชมนะครับต้องขออนุญาตใช้ครีมแกะแล้วกันนะครับอ่าต้องขออนุญาตใช้ครีมแกะเพราะว่าห่วงเขาแข็งนะครับแล้วเราก็ไม่เคยแกะด้วยนะครับเออแล้วเราก็ไม่เคยแกะซะด้วยนะครับ สวยงามธรรมชาตินะครับพี่ๆสวยงามธรรมชาติเลยองค์นี้นะครับเดี๋ยว อุปกรณ์ช่วยแกะต้องต้องมานะครับเพราะว่าเล็บเราไม่มีนะครับพระรอดยังสวยเลยพี่นะครับพระรอดมหาวันนะ นะครับ อ้าวนี่ให้ดูเนี่ยหูบางเชียบเนี่ย นะครับเออบางเชียบเลยแล้วเนื้อแห้งแก๊กแล้วดูเนื้อเห็นไหม เห็นไหมเนื้อเขาจะออกแกร่งๆเนียนๆแห้งๆเนี่ยดูเส้นด้านข้างเลยเวลากดเห็นไหมมันจะมีเส้นโค้งๆเนี่ย เส้นสวยนะเออเส้นสวยพิมพ์ดี เอาเก้าร้อยพี่พระรอดติดหน้าติดตาด้วยนะครับเออพระรอดนะแล้วก็จะมีเส้นเนี่ยเนี่ยในร่องเนี่ยลึกๆเนี่ยถ้ากดพิมพ์จะมีเส้นวิ่งเนี่ยดูเนี่ยในร่องเห็นไหมมันจะมีเส้นวิ่งอยู่เห็นไหมเป็นเส้นขนแมววิ่งอยู่เห็นไหม อันนี้พระกดพิมพ์นะครับไม่ต้องไปกลัวถอดเดี๋ยวพี่แนวนี่คือพระกดพิมพ์แน่นอน เก้าร้อยบาท นะครับอันนี้ไม่ต้องใส่กรอบนะครับเผื่อ พี่พี่ท่านใดนะพี่นะนะเออชื่นชมรูปนะครับผมจัดให้นะอ่าผมจัดให้แล้วก็เหรียญหลวงปู่ทวด เหรียญนี้จริงๆเป็นเนื้อปากกาครับพี่น่าจะเป็นรุ่นสองนะครับน่าจะเป็นรุ่นสองดูหน้าดูตาได้เลยเนี่ย หลวงปู่ทวดนะครับไม่ได้แกะออกเลยเนี่ย ยังไม่ได้แกะออกจากกรอบเลยพี่นะครับสวยไหมล่ะเนี่ย พระดูง่ายพระได้เดิมเนี่ย นะครับพระครูวิสัยโสพลทิม เอา โอ้โหนี่ดูเนื้อดิ เก้าร้อยบาทนะครับ เบี้ย วิ่งหนึบๆนะเออวิ่งไม่ใช่วิ่งเป็นเหมือนน้ำนะมันวิ่งเป็นเบี้ยพี่บุยเบี้ยมันเก่ามันจะวิ่งหนึบๆอ่ะเชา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 ะนะมันไม่ใช่แบบวิ่งเป็นน้ำกลุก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 กันนะ อันนี้ผมไปตัดออกไงเป็นจีอ่าเป็นลักแดง อันนี้เป็นลักแดงครับพี่ลักเดียวก็ตะกรุดเลยนะ เนี่ยลักแดงครับพี่ ไม่ใช่ลักดำนะลักแดงนะครับโหนี่แห้งมาก เนี่ยอันนี้ห่วงไม่มีอะพี่ผมผมนี่ต้องแกะกรอบออกให้เลยอะนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเราต้องการความชัดเจนในเชือกไงเราต้องส่อง เขาให้ตัดเลี่ยมต้องใส่ตัดเลี่ยมแน่เลยนะครับเออไปตัดเลี่ยมไง เอาเก้าร้อยนะเบี้ยนะ รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับขออนุญาตโชว์วัดระฆังซะหน่อยสักองค์นึง นะครับเออขออนุญาตโชว์วัดระฆังสักองค์นึง เนี่ย เนี่ยอนุญาตโชว์วัดระฆังสักองค์อะ โอ้โหเนื้อแบบดูเนื้อได้เลยพี่เนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อแก่มวลสาร เอาเก้าร้อยบาทแนววัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับพี่ รายการสุดท้ายของเรา เก้าร้อยนี่ ถ้าไม่คุ้มไม่รู้จะพูดอะไรแล้วไม่มีอีกแล้วพี่นะครับราคานี้นะเก้าร้อยบาทนะครับในยามเช้าของเราเดี๋ยววันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ